สวัสดีครับ ผมนายวัชระ หลูฉิมพี จะมานำเสนอการท่องสูตรอนุพันธ์ อนุพันธ์ของผลบวก เท่ากับผลบวกของอนุพันธ์ อนุพันธ์ของผลลบ เท่ากับ ผลลบของอนุพันธ์ ดิฟค่าคงที่ คูณฟังก์ชัน เท่ากับ ค่าคงที่ คูณด้วย ดิฟฟังก์ชัน ผลคูณของอนุพันธ์ เท่ากับ หน้าดิฟหลัง บวกด้วยหลังดิฟหน้า อนุพันธ์ผลหาร เท่ากับ ล่าง ดิฟบน ลบบนดิฟล่าง หารด้วยล่างกำลังสอง ดิฟค่าคงที่ เท่ากับศูนย์ ดิฟ x เทียบ x เท่ากับหนึ่ง ดิฟ ซี เอ็กซ์ เทียบ x เท่ากับ c ดิฟ x กำลัง n เทียบ x เท่ากับ n x กำลัง n ลบหนึ่ง ดิฟ c x กำลัง n เท่ากับ c n คูณด้วย x กำลัง n ลบหนึ่ง ดิฟ u กำลัง n เท่ากับ n คูณด้วย u กำลัง n ลบหนึ่ง ดิฟ u เทียบ x ดิฟไซน์เซตาเทียบเซตาเท่ากับคอสเซตา ดิฟไซน์ เคเซตาเท่ากับ เค คอส เคเซตา ดิฟไซน์ u เทียบเซตาเท่ากับคอส u ดิฟ u เทียบเซตา ดิฟคอสเซตาเทียบเซตาเท่ากับลบไซน์เซตา ดิฟคอสเคเซตาเท่ากับ ลบเคไซน์เคเซตา ดิฟ คอสยูเทียบเซตาเท่ากับลบไซน์ยูดิฟยูเทียบเซตา ดิฟแทนเซตาเทียบ เซตาเท่ากับเซกกำลังสองเซตา ดิฟแทนยูเท่ากับเซกกำลังสองยูดิฟยูเทียบเซตา ดิฟคอตเซตาเท่ากับ ลบโคเซกกำลังสองเซตา ดิฟคอตยูเทียบเซตาเท่ากับ ลบโคเซกกำลังสอง ยูดิฟยูเทียบเซตา ดิฟเซกเซตาเทียบเซตาเท่ากับ เซกเซตาแทนเซตา ดิฟเซกยูเทียบเซตาเท่ากับ เซกยูแทนยูดิฟยูเทียบเซตา ดิฟโคเซกเซตาเทียบเซตาเท่ากับ ลบ โคเซกเซตาคอสเซตา ดิฟโคเซกยูเท่ากับ ลบโคเซกยูคอสยู ดิฟยูเทียบเซตา ดิฟ a กำลัง x เทียบ x เท่ากับ a กำลัง x คูณด้วยล็อกธรรมชาติของ a ดิฟ a กำลัง u เทียบ x เท่ากับ a กำลัง u คูณด้วยล็อกธรรมชาติของ a ดิฟ u เทียบ x ดิฟ e กำลัง x เทียบ x ได้ e กำลัง x ดิฟ e กำลัง kx เทียบ x เท่ากับ k e กำลัง x ดิฟ e กำลัง u เทียบ x ได้ e กำลัง u ดิฟ u เทียบ x ดิฟล็อกธรรมชาติของ x เทียบ x ได้เศษหนึ่งส่วน x ดิฟล็อกธรรมชาติของ u เทียบ x ได้เศษหนึ่งส่วน u คูณด้วยดิฟ u เทียบ x ขอบคุณครับ